สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gor Or For นะครับ ช่องที่สุ่ม skin ROV เร็วที่สุดในประเทศไทยครับ โอเคครับวันนี้ก็เป็นวันที่ สิบแปด เดือน สิบ นะครับ นั่นคือวันเกิดของน้องไออุ่นนั่นเอง เย้สามขวบนะฮะ เดี๋ยวให้เจ้าของช่องเขาตัวจริงเขาฝากช่องซะหน่อยปะ
ยายอย่าลืมกด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งตรงนี้ให้ด้วยนะคะแจ้งเตือนให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ยืนไหว้สวยได้ไหมคะ แยบ สวัสดีค่ะ โอเค
ลืมยายายกระตีนกับดูยายป๊าป๊าด้วยนะคะ
กลับมาแล้วนะครับ โอเค วันนี้นะครับเราจะมารีวิว สอง กิจกรรมนะ ซึ่งตอนแรกอัดไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ลืมเปิดไมค์ครับ เพราะฉะนั้นมาอัดตอนเปิดตัวใหม่นะครับ โอเค เราจะมารีวิววงแหวน halloween นะครับ เริ่มต้น สามสิบ คูปอง เดี๋ยวผมจะสุ่มกิจกรรมนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบ คัมภีร์นะครับ ให้เพื่อนๆได้ดูเรทนะ คำกิจกรรมนี้บอกก่อนเหมาะกับใครนะครับ เหมาะกับคนที่ยังไม่มี skin เหล่านี้นะทุกคน แล้วก็แบบอยากได้ชิ้นส่วนโอเมนหรือซิลนะ ส่วนใครที่อยากเก็บแต่ฟักทองฮะ ผมพูดอย่างนี้เลย ให้รอไปก่อนนะครับทุกคน เดี๋ยวมันอีกสักอาทิตย์หนึ่งหรือ สามสี่ วันเนี่ย มันจะต้องปล่อยกล่องที่มีแต่ฟักทองนะ อันนั้นอะราคาแค่ประมาณ แปด หรือ เก้า คูปองนะครับ ถ้าใครอยากเก็บฟักทองไปรอกล่องนั้นเลยนะ แต่อันนี้ที่ผมทำให้ดูคือ ผมให้ดูเรทนะครับ ว่าสำหรับใครที่อยากจะหมุนลุ้น skin ด้วยเนี่ย คุณจะได้ฟักทองประมาณ หนึ่งครั้งเนี่ย คุณจะได้ฟักทองกี่ผลนะฮะ กี่โทเค็นอะไรอย่างงี้นะ โอเค ไป กิจกรรมที่สองฮะ ซึ่งสุ่มแล้วไม่มีเสียงนะ เดี๋ยวผมขอรีวิวนี้แล้วเดี๋ยวตัดไปตอนสุ่มเลย ก็คือกิจกรรมโบ Aquatic Charisma นะครับ มันจะเป็นแพ็คอย่างนี้ทุกคน การันตี skin ใน ห้าสิบ กล่องนะครับ ลดเหลือเพียง สามร้อยห้าสิบ บาท แปลว่ากล่องละ เจ็ด คูปองนะครับ อ่า สิ่งที่อยู่ในกล่องเนี่ย ก็จะมีพวกอีโมจิ รูปโปรไฟล์ ท่าเต้นของทาร่านะครับ แล้วก็ส่วนประกอบของอ้อยหรือว่าแจ็คพอตสุดๆ คือกรอบนะฮะ กรอบ Charisma กรอบ Aquatic ฮะ ซึ่ง rare มากๆนะ กรอบนี้ตอนนี้นะครับ โอเค แต่ว่าเดี๋ยววันก็ต้องวนมาขายแน่นอนในอนาคตคันกระนูนนะครับ โอเค ซึ่งผมก็ได้สุ่มไปเรียบร้อยแล้วนะ ห้าสิบ เดี๋ยวไปดู rate ตรงนั้นได้เลยนะครับ ซึ่งบอกเลยเกลือนะครับ โอเค อันนี้ก็มาอัดคลิปตอนเปิดตัวฮะ เดี๋ยวไปลองดูตอนสุ่มนะ แล้วเดี๋ยวมันจะมีเสียงตรงกลางๆคลิปสุ่มนะครับ โอเค ถ้าชอบยังไงนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้หน่อยฮะ แล้วก็ขออภัยด้วยเมื่อคืนที่ไม่ได้มารีวิวรวดเร็วนะ เพราะว่าไม่สบายนะครับ โอเค ไปรับชมต่อเลย อ่าขอมาพากทับนะครับ ผมก็ซื้อ ห้าสิบ กล่องครับ เปิดไปเรื่อยๆครับ แล้วก็อย่าลืมไปซื้อฟักทองนะครับ ใช้เหรียญทองในเกมนะ เปิดไปเรื่อยๆทุกคน อ่า สิ่งที่ผมได้นะครับ ก็คือที่ไม่เกลือนะ ก็จะมีท่าเต้นเอาอีกสองอันซ้ำนะ แต่ ไอ ดี ผมมีแล้ว แล้วก็มีอีโมจิหนึ่งอันครับ แล้วที่เหลือก็คือเป็น skin เลยทุกคน ซึ่งจัดว่าแบบเค็มๆนะ สามร้อยห้าสิบ แต่อย่างน้อยก็ได้ skin มาเลือกใช้นะครับ อันนี้เป็นเลือกนะ โอเคครับ อ่า เราก็มาสุ่มไอตัววงแหวน halloween กันต่อนะครับ ไอ ดี นี้จะสุ่ม ห้าสิบ คูปอง ห้าสิบ คัมภีร์นะครับ อ่า ครั้งแรกได้ สิบห้า นะครับ เฟี้ยวๆไป ไม่เกลือจัดเท่าไหร่ฮะ สุ่มต่อไปเลยเพื่อน โอเค ก็ได้ไปอีก เก้า นะครับ เป็นครั้งแรกได้ สิบห้า ครั้งที่สองได้ เก้า เป็น ยี่สิบสี่
โอ้งานหยาบจัดทุกคน
นะครับ
อ่ะ เข้ามาปุ๊บก็เพิ่งเห็นครับว่าไม่ได้เปิดไมค์ในการอัดตั้งแต่แรกสุดเลยนะ โอ้โห เดี๋ยวงานใหญ่ เดี๋ยวต้องพากทับครับทุกคน อ่ะ ไม่เป็นไร เออ ชีวิตสตรีมเมอร์นะ กดไลค์กดแชร์ไปนะฮะ ฝากเลย คิดดูดิ เบอร์อะเบอร์ขนาดไม่เปิดไมค์อ่ะ โอ้โห แล้วเสียงไม่เข้าเลย แล้วสุ่มไปแล้วด้วย ไม่เป็นไร เดี๋ยวขึ้น rate ให้ตอนจบนะครับ โอเค มาที่ ไอ ดี หลัก ไอ ดี นี้นี่ผมจะเปิด หนึ่งร้อย คัมภีร์นะครับ ว่ามันจะเกลือแค่ไหนนะทุกคนไปดูเลยดีกว่า เดี๋ยวผมรูดซื้อนี่ก่อน สิบ นะ เพราะว่ายังไงทองมันเหลืออยู่แล้วแหละนะครับ อืม ไปฮะ ครั้งแรกได้ยังไง หนึ่งร้อยคัมภีร์ของเราได้มาเท่าไหร่ไม่รู้ ห้า เก้าอันนะครับ ตอนนี้มี ห้าสิบ แล้ว สิ่งที่ผมต้องการของ ไอ ดี นี้คือ สองร้อย คูปองนะ อุ้ย อะไรอ่ะ อ๋อ Undead Perform ผมมีแล้วนะ เกลือครับสรุปได้สี่ครั้งนะ ครั้งที่สาม ไป อีโมจิหนึ่งวันเอามาทำเมลเลย โอเคครับ ครั้งที่สี่ไป อู้ สามสิบแตก สวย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  สวยพี่สวยฮะ โอเค ก็อันนี้สุ่มไปให้ดู หนึ่งร้อยครั้งแล้วนะครับ เดี๋ยวบวกลบกบนี่บวกกับไอ้ห้าสิบที่สุ่มมาจาก ไอ ดี รองนะ เดี๋ยวจัดตรงนี้เลยนะครับ โอเคครับ อ่ะ ไป โอเคครับ ก็หมดนะครับ ทำให้ดูทุกอันแล้วนะ กิจกรรม Around the World ของนี้ ขออภัยที่ช้าด้วยนะครับ แล้วก็ตอน Iris Dimension มาจะพยายามให้เร็วที่สุดในประเทศไทยแน่นอนครับ วันศุกร์นะ โอเค วันนี้ก็วันนี้ไลฟ์วันพุธวันปกติของเรานะครับ น่าจะมีไลฟ์ปกตินะ โอเค ใครอยากมาสนับสนุนก็เข้ามาดูมาโดเนทกันได้นะครับ โอเค วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ